สารคดีกึ่งละคร คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ เรื่อง ผมเป็นราษฎรที่ไม่มีสิทธิเลือกตั้ง ดำเนินสารคดีโดย นายสุประโชคโอภาสคุณ ประเด็น คณะกรรมการเลือกตั้ง ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญ พิจารณาวินิจฉัยปัญหาเกี่ยวกับหน้าที่และอำนาจของคณะกรรมการการเลือกตั้ง ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 210 วรรค 1 วงเล็บ 2
รอสักครู่นะคะพี่ อุ้ยเฮียมาพอดีเลย
ถึงสักทีเนาะ
ครับผม
ลูกค้ามารอแล้วมั้ง
ขอบคุณมากครับเฮียที่จัดการเรื่องขึ้นทะเบียนให้ผม
ไม่เป็นไรหรอก เองก็อยู่กับเฮียมา10 กว่าปีแล้ว ไม่ดิ15 ปีแล้วนะ ช่วยเหลือเฮียมาก็เยอะแล้ว เรื่องแค่นี้นิดหน่อย
ครับเฮียผมจะได้หาหมออย่างสบายใจสักทีครับ
เรื่องสุขภาพอ่ะเราก็ต้องดูแลกันไปนะ
ครับ
รีบไปเก็บข้าวเก็บของเดี๋ยวมาช่วยกันทำงานดีกว่า
ครับ
รีบๆหน่อยนะลูกค้ามารอแล้ว
ครับผม
บ้านเราก็ใกล้การเลือกตั้งเหมือนกันนะคะ แต่มันก็ยังมีข้อท้วงติงดัง ๆ ของอดีตกกต.
คำนวณตามจำนวนประชากร โดยไม่รวมบุคคลที่ไม่มีสัญชาติไทยค่ะ
เฮียเขาให้ตรวจรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอ่ะเฮียดูซิว่าบ้านเรามีผีไหม
ไม่มีนะ ก็2 คนถ้วนน่ะ
อ้าวแล้วสมโชคล่ะ ไม่มีเหรอเขามีชื่อในทะเบียนบ้านเรานะ
ไม่รู้สิไม่มีมั้ง
เอ แล้วราษฎรอย่างผมจะมีสิทธิ์เลือกตั้งไหมครับ
สวัสดีครับ ผมสุภโชคโอภาสคุณคำถามของคุณสมโชคจากกรณีศึกษานี้มีที่มาครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 ประเทศไทยของเราเข้าสู่กระบวนการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไทยเป็นการทั่วไป พุทธศักราช 2566 โดยก่อนหน้าที่จะมีการประกาศวันเลือกตั้งนั้น สังคมมีประเด็นถกเถียงถึงการกำหนดจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งที่แต่ละจังหวัดพึงมี และจำนวนเขตเลือกตั้งของแต่ละจังหวัด ในครั้งนั้น คณะกรรมการการเลือกตั้งจึงได้ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยปัญหาเกี่ยวกับหน้าที่และอำนาจของคณะกรรมการการเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญมาตรา 210 วรรค 1 วงเล็บ 2 ความเป็นมาและข้อเท็จจริงโดยสรุปของกรณีนี้มีดังนี้ครับ คณะกรรมการการเลือกตั้งวงเล็บผู้ร้องส่งคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 210 วรรค 1 วงเล็บ 2 ข้อเท็จจริงตามคำร้องและเอกสารประกอบสรุปได้ว่าผู้ร้องกำหนดจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งที่แต่ละจังหวัดจะพึงมีและจำนวนเขตเลือกตั้งของแต่ละจังหวัดให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา 86 วงเล็บ 1 และพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพุทธศักราช 2561 มาตรา 26 วงเล็บ 1 โดยนำประกาศสำนักทะเบียนกลางเรื่องจำนวนราษฎรทั่วราชอาณาจักรตามหลักฐานการทะเบียนราษฎรณวันที่ 31 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 ลงวันที่ 5 มกราคม พุทธศักราช 2566 ที่มีการแบ่งแยกจำนวนราษฎรสัญชาติไทยและไม่ได้สัญชาติไทยมาใช้คำนวณหาจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่แต่ละจังหวัดจะพึงมีในการออกประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้งเรื่องจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งและเขตเลือกตั้งของแต่ละจังหวัดสำหรับการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไปครั้งแรกภายหลังประกาศใช้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 1 พุทธศักราช 2564 ลงวันที่ 31 มกราคม พุทธศักราช 2560 เพื่อใช้บังคับแก่การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการเลือกตั้งทั่วไปที่จะมีขึ้นในปีพุทธศักราช 2566 ต่อมาปรากฏว่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีบางคนในคณะรัฐบาลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบางคนและบุคคลสาธารณะที่เป็นที่รู้จักในสังคมโต้แย้งว่าการกำหนดจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่แต่ละจังหวัดจะพึงมีและการแบ่งเขตเลือกตั้งให้ใช้จำนวนราษฎรทั้งประเทศตามหลักฐานการทะเบียนราษฎรที่มีการประกาศในปีสุดท้ายก่อนปีที่มีการเลือกตั้งนั้นหมายความถึงจำนวนราษฎรที่มีสัญชาติไทยเท่านั้นไม่หมายความรวมถึงราษฎรที่เป็นคนต่างด้าวด้วยผู้ร้องมีหนังสือขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 210 วรรค 1 วงเล็บ 2 กรณีมีปัญหาเกี่ยวกับหน้าที่และอำนาจของคณะกรรมการการเลือกตั้งในการประกาศจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งและเขตเลือกตั้งของแต่ละจังหวัดตามรัฐธรรมนูญมาตรา 86 วงเล็บ 1 การกำหนดจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งที่แต่ละจังหวัดจะพึงมีตามรัฐธรรมนูญมาตรา 86 วงเล็บ 1 ที่กำหนดให้ใช้จำนวนราษฎรทั้งประเทศตามหลักฐานการทะเบียนราษฎรที่ประกาศในปีสุดท้ายก่อนปีที่มีการเลือกตั้งนั้นคำว่าราษฎรหมายความรวมถึงผู้ไม่ได้สัญชาติไทยหรือไม่ พิจารณาแล้วเห็นว่าหลักการพื้นฐานของการปกครองระบอบประชาธิปไตยแบบตัวแทนมีที่มาจากประชาชนและต้องทำหน้าที่ตามเจตนารมณ์ที่ประชาชนมอบหมายโดยประชาชนซึ่งเป็นสมาชิกของสังคมเป็นเจ้าของอำนาจสูงสุดในการปกครองของรัฐที่เรียกว่าอำนาจอธิปไตยดังความในรัฐธรรมนูญมาตรา 3 วรรค 1ที่บัญญัติให้อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นประมุขทรงใช้อำนาจนั้นทางรัฐสภาคณะรัฐมนตรีและศาลตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญโดยรัฐสภาประกอบด้วยสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาเป็นองค์กรที่ใช้อำนาจนิติบัญญัติซึ่งรัฐธรรมนูญบัญญัติกระบวนการเลือกตั้งผู้แทนของปวงชนชาวไทยเพื่อเข้าไปทำหน้าที่ในสภาผู้แทนราษฎร การใช้อำนาจอธิปไตยมีความสำคัญอย่างยิ่งมีผลต่อความมั่นคงของประเทศมีผลกระทบต่อประโยชน์ของปวงชนชาวไทยซึ่งรัฐธรรมนูญมาตรา 45 บัญญัติให้บุคคลย่อมมีเสรีภาพในการรวมกันจัดตั้งพรรคการเมืองในการสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรัฐธรรมนูญมาตรา 97 วงเล็บ 1 บัญญัติให้ต้องเป็นบุคคลผู้มีสัญชาติไทยโดยการเกิด สำหรับบุคคลผู้มีสิทธิเลือกตั้งนั้นรัฐธรรมนูญมาตรา 95 วรรค 1 วงเล็บ 1 บัญญัติให้ต้องเป็นบุคคลผู้มีสัญชาติไทยแต่บุคคลผู้มีสัญชาติไทยโดยการแปลงสัญชาติต้องได้สัญชาติไทยมาแล้วไม่น้อยกว่า 5 ปี สำหรับผู้มีสิทธิเลือกตั้งรัฐธรรมนูญมาตรา 50 วงเล็บ 7 บัญญัติให้เป็นหน้าที่ของปวงชนชาวไทยที่จะต้องไปใช้สิทธิเลือกตั้งเห็นได้ว่าการกำหนดองค์กรผู้ใช้อำนาจอธิปไตยการจัดตั้งพรรคการเมืองการสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและการเป็นผู้มีสิทธิเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรัฐธรรมนูญกำหนดให้เป็นสิทธิและหน้าที่เฉพาะของผู้มีสัญชาติไทยทั้งสิ้นการกำหนดจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งซึ่งถือเป็นกระบวนการหนึ่งของการได้มาซึ่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจึงต้องมีการใช้และการตีความของกฎหมายให้สอดคล้องและเป็นไปในทิศทางเดียวกันหากรัฐธรรมนูญประสงค์จะให้สิทธิเสรีภาพแก่คนต่างด้าวจะต้องมีการบัญญัติไว้โดยเฉพาะดังนั้นการกำหนดจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งที่แต่ละจังหวัดจะพึงมีตามรัฐธรรมนูญมาตรา 86 วงเล็บ 1 จึงต้องไม่นำผู้ไม่ได้สัญชาติไทยมารวมคำนวณเพื่อหาจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งของแต่ละจังหวัดด้วย คดีนี้เป็นกรณีผู้ร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยปัญหาเกี่ยวกับหน้าที่และอำนาจของผู้ร้องตามรัฐธรรมนูญมาตรา 210 วรรค 1 วงเล็บ 2 ซึ่งเป็นคดีที่ไม่มีผู้ถูกร้องดังนั้นวันที่ศาลรัฐธรรมนูญลงมติซึ่งเป็นวันที่ปรากฏในคำวินิจฉัยคือวันที่ 3 มีนาคม พุทธศักราช 2566 เป็นวันอ่านคำวินิจฉัยและไม่มีผลย้อนหลังไปถึงการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ผ่านมา ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการกำหนดจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งที่แต่ละจังหวัดจะพึงมีตามรัฐธรรมนูญมาตรา 86 วงเล็บ 1 ที่กำหนดให้ใช้จำนวนราษฎรทั้งประเทศตามหลักฐานการทะเบียนราษฎรที่ประกาศในปีสุดท้ายก่อนปีที่มีการเลือกตั้งนั้นคำว่าราษฎรไม่รวมถึงผู้ไม่ได้สัญชาติไทยให้คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญมีผลตั้งแต่วันที่ 3 มีนาคม พุทธศักราช 2566 เป็นต้นไปและไม่มีผลย้อนหลังไปถึงการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ผ่านมา
เอ้ามาแล้วเหรอ
ครับผม
หมอว่ายังไงบ้างอ่ะ
หมอว่าให้ลดเรื่องอาหารการกินครับ อย่ากินเค็ม เพราะว่าจะทำให้ไตทำงานหนักไปมากกว่านี้ แล้วเนี่ยหมอให้ยามาถุงนึงด้วยครับ
ดีแล้วต่อไปก็ต้องลดเค็มนะเดี๋ยวฉันจะช่วยกำชับให้
ขอบคุณเฮียมากเลยครับ ที่ขึ้นทะเบียนให้ผม ทำให้ผมมีสิทธิ์เหมือนราษฎรไทยคนหนึ่งเลยครับ
ดีแล้วอยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันมันก็ดีแล้วอย่าเกเรทำให้ตัวเองต้องเดือดร้อนนะ
ครับ
ไปวันนี้ไปพักผ่อนได้
ครับผม
8 นาฬิกาค่ะเรามาดูบรรยากาศกันที่ประชากรคนทั้งหมดนะคะกว่า 3,900 คนเลยนะคะที่มีสิทธิ์ที่จะมาใช้สิทธิ์ใช้มีเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยนะคะคอยอำนวยความสะดวก หน่วยเลือกตั้งต่างๆด้วยนะคะ
เอ๊ะใกล้เสร็จหรือยังเนี่ย โอ้ สมรใกล้เสร็จหรือยังอ่ะจะ8 โมงแล้วนะ
ยังไม่เสร็จเฮียก็ไปก่อนเลยแล้วกัน จะรีบไปเปิดหีบคนแรกหรือไงฮะ
เดี๋ยวสายแดดมันร้อนเธอนี่ไม่กระตือรือร้นเลยจะได้เลือกตั้งทั้งทีอ่ะนี่มันสิทธิ์ของเราเลยนะ
ก็จะไปเลือกตั้งไงฉันก็ต้องสวยหน่อยสิ
มันเกี่ยวด้วยเหรอเธอเนี่ยมันสวยตั้งแต่สาวเลยนะ
4 ปีอ่ะจะสวยสักครั้งหนึ่งฉันจะไปเซลฟี่กับหีบบัตรลงคะแนนเลยไง
จะบ้าเหรอนี่ก็โดนจับหรอกเข้าญาติได้ถ่ายรูปในคูหากับบัตรเลือกตั้งที่ไหนหรออย่าห่วงจะถ่ายรูปนักเลยสิ
อ้าวเหรอ เออแล้วเฮียเอาบัตรประชาชนไปยัง
อ๋อ อยู่นี่ไป สมโชค อย่าฝากร้านด้วยนะเดี๋ยวมานะ
ครับเฮีย ฝากเลือกคนดีเป็นผู้แทนแทนผมด้วยนะครับ
ได้ไป
ศาลรัฐธรรมนูญเป็นสถาบันหลักที่คุ้มครองความเป็นกฎหมายสูงสุดของรัฐธรรมนูญตามหลักนิติธรรมสร้างความเชื่อมั่นแก่ประชาชนโดยมีกลไกสนับสนุนที่มีประสิทธิภาพและมีมาตรฐานเป็นที่ยอมรับยึดหลักนิติธรรมค้ำจุนประชาธิปไตยห่วงใยสิทธิและเสรีภาพของประชาชน
ท่านสามารถติดตามสาระความรู้และข้อมูลข่าวสารจากสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญได้ที่ เว็บไซต์ศาลรัฐธรรมนูญ Line Official Account Facebook YouTube สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญ